ไอ้เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ก็มาดิครับ
เออนะ
สุดจัดประหลัดบอกประหลัดบอกว่า สุดจัด ฮัลโหล
เหมือนมึงเหงาอะอยู่คนเดียว
เหงาเอง
เฮ้ยมีสักสองสามตาพอไหม
วัน วันเวนไทน์อ่ะมันก็เหงาเป็นธรรมดา ไปแล้วพูดมากไอ้เหี้ย เจ็บคอ ลองลองเข้าเลย เฮ้ย
Nope.
เอ้าเหี้ยไม่เข้า แหวบ
โอ้ ตัด
สปายมันเดฟักเกอร์ ยัดเข้ยังโหดบอทไอสัตว์ มาตรงเนี้ย
นี่นะ
เออแล่มแมวอ้าวกูดำน้ำได้ไงเนี่ยอ๋อ โอ้โหมีชิดด้วยวะ
เพิ่มเสียงในเกมแล้ว
โอ้โหเรือโคตรเก่าอ่ะตั้งแต่สมัยสงครามโลกอ่ะกูว่ามา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงขึ้นมาเด้
เฮ้ยเอ้า มึงจะขับหนีกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
เว้ย
โอ้ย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  โอ้ยยังถอยหลังได้สัตว์ ติ๊บกันติ๊บกัน ไม่ไม่เอารถนี้
ไอ้เหี้ย
กันเฮียอะไรได้มันกันเฮียอะไรได้กูถามจริงไอ้สัตว์ ยิงกูกระสุนยิงมาประมาณร้อยนัดเข้ามึงประมาณเก้าสิบไปแล้ว <laughs> มามาไปเปลี่ยนคันกัน
เหมือนมึงวิ่งไปอ่ะมึงขี่รถไปอย่างเงี้ย เหมือนวิ่งกลางทุ่ง
เออ ไปเปลี่ยนคันคันเราไง อ๋อ โอ้ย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 โดนโดนโดน
เดี๋ยวเชี่ยกูยิงเอง
<laughs> กูรู้อีกแม่ไปนะ นี่ต้องรถครอบครัวอย่างงี้นี่
Two hours later.
ไหวไหมว่าไหวไหม
ไหว
โอ้ยระดับนี้แล้ว เออเออ เออ อันนั้นมันเบ่งขี้แล้ว
เฮ้ยถึงถึง
เอ้ยเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ถึง
โอ้โหระดับกูแล้ว
ถึง
อืมมาแล้ว อีกนิดนึง
ถึง
เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้สุดยอด
สุดยอด
นี่แหละ
เนี่ยสุดยอด สุดยอด
เฮ้ยรถรถ รถทางร้อยห้า จอดอยู่ใต้ต้นไม้ เฮ้ยนั่นโอ้โหสัตว์เหี้ยสี่คน
โอ้ โอ้ my god ไปวิ่ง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  มึงสวยดิ
ไปไปดักมัน
เฮ้ยบวกเลยอ้ายทำไมกูขึ้นเห็นไม่ได้โห
ดักมัน ดักมันดักดักข้างบน รอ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 
ไม่เราจะยิงเลย
อย่าพึ่งมายังก่อน
เฮ้ยมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
มายังมายัง
มันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวกูปาระเบิดลงไป เฮ้ยเจอคนหนึ่งว่ะ
ไหนวะ
โอ้ยเจ็บเจ็บกูเจ็บ ปั๊มยาก่อนไปดิ
ต้องเล่นเลย
ไอ้กูใช้ยาใหญ่ดิ มีสี่เด้อ อย่าดาวนะไอ้หนุ่ม เฮ้ยลูกน้องว่ะ เฮ้ยกูเจอเขาละ
เฮ้ยนู้นนู้นรถมันนู้น
สวย
รถรถรถ ทางสามร้อยห้าสิบ
กูปั๊มยาก่อนไอ้เหี้ย ปล่อยมันปล่อยมันมึงเอาตรงนี้ก่อนไอ้หนุ่ม เออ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 ไอ้หนุ่มมันเอาวะ ไม่ตายหมดเลยเหรอ
หมดยังตรงเนี้ย
เอ้ยทำไมมันตายหมดเลยวะ
เอออยากได้สไนมีสไนป่ะวะ
โอ้เยี่ยม
ไม่มีสไนเลยครับ
เยี่ยม
อุ้ยเฮีย
มึงคานมามึงคานมาอย่าไอ้
โว้ยโว้ยเพื่อนมันเพื่อนมัน เพื่อนมัน
มึงเก่งเหรอไอ้สัตว์
นั่นนั่นนั่น
มึงเก่งเหรอไอ้สัตว์
เออ
รอเลยรอเลย
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นไอ้สัตว์
เอ้ยรถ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 
นู่นนู่นนั่นแหละนะกูยิงอะ
แม่ง ขับเป็นสวนสนุกดิมเวอร์เลยมึง
ยิงแม่ง
กูยิงเหี้ยกู
ไปไหนแล้ว
กูไม่ถนัดในเมืองว่ะถนัดแบบบนเขาอะไรเงี้ย เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลยอ่ะอ่ะไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ยขับในน้ำได้ด้วย เดี๋ยวปัง
ได้วะ
ไอ้อ่ะเดี๋ยวไปละไปละอ้าวอ้าว เดี๋ยวกูโดนยิง ไม่เป็นไรเรามีกระทะกันตูด
เปิดกระชีก็ไม่มีสัก
กันตูดไปเพื่ออ้าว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 
A few moments later.
ปืนอะทางนู้นอะ
โอเคเห็นละ
ทางนั้นนะต้นไม้ต้นไม้
หนึ่ง
เอาดิเอาดิสอง
สองมันยิงอีกครั้งหนึ่ง
เอาดิ เออสัตว์ เพื่อนมันก็ต้องมา
ยิงตูดเลยมึง
รอรอเพื่อนมันรอเพื่อนมัน
ย้ายทิศย้ายทิศยิงก็ต้องย้ายทิศ แวบเฮ้ยเชี่ยกูก็กูได้ยินเสียงคนมึงท่านี้ หรือหูกูฝาด
แต่ทางที่มึงยิงอยู่อะมีคนขี่รถเข้ามาแล้ว ไอ้เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
อย่างโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรโง่ไอ้สัส กูว่าแล้วเพื่อนมันต้องมา
ไอ้เหี้ยวงวงวง
ไอ้เหี้ยโคตรโง่
กูฉีดอะดรีนาลีนก่อนไอ้สัตว์ใช้ยาแป๊บนึง ยามะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โคตรโง่
สวย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้ยของมันดีของมันดี
เออ
โอ้ยตายวงแล้ว
อยู่นอกวง
โคตรโง่
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายวง
เอ้ยได้วะได้วะ
ไอ้เก้
ยึดเคก็มาดิครับ มันจะเขินๆนะก็มาดิครับ
ไอ้เหี้ย ตายวง
ก็มาดิครับ